ดาด้า ชื่อนี้คุ้นจัง ดาด้า
อ๋อนี่ก็อีกคน คุณอีกแล้วเหรอ
เขาเป็นแฟนผมเองครับ เขาหายตัวไปหลายเดือนแล้ว ยังตามหาไม่เจอเลย ทำไมคุณถึงคิดว่าเรารู้จักกันล่ะครับ
เพราะว่าฉันรู้สึกคุ้นหน้าคุณมากเลย ฉันคิดว่าฉันต้องรู้จักคุณค่ะ คุณจบจากที่ไหนเหรอคะ
ผมจบม.บูครับ
ฉันอาจจะเรียนม.บู
ไม่ใช่เลยลูกแก้ว เธอเรียนกรุงเทพตั้งแต่เด็กๆ แล้วหลังจากที่ลุงนบเสียน้าราชาวดีก็ส่งเธอไปอยู่บอสตัน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจดไว้ก่อนม.บูรพาอยู่บางแสน
ครับ
แล้วบ้านคุณอยู่แถวไหนล่ะคะ
อ๋อผมคนกรุงเทพครับบ้านอยู่ประชาชื่น
หรือว่าฉันอาจจะอยู่ประชาชื่น แถวบ้านคุณมีคนหายไหมคะ
ไม่มีครับ
งั้นฉันขออนุญาตถามประวัติคุณเพิ่มเติมนะคะ เผื่อฉันจะจำได้ว่าเรารู้จักกันได้ยังไง
ยินดีครับ
มัธยมคุณเรียนที่ไหนคะ
บดินทร์เดชาครับ
บดินทร์เดชา แล้วปกติคุณชอบทำอะไรอะคะ
ก็ชอบดำน้ำ ตกปลา
คุณชื่อดินแดน บ้านอยู่ประชาชื่น มัธยมเรียนจบบดินทร์เดชา มหาลัยจบม.บูรพา นึกไม่ออกเลยว่าเราเกี่ยวข้องกับสถานที่พวกนี้ได้ยังไง ฉันจำเบอร์โทรศัพท์ตัวเองไม่ได้อะค่ะ งั้น ฉันขอเบอร์คุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไว้ผมนึกออกแล้วผมจะโทรหาคุณนะครับ
ค่ะ
ร้อนเป็นบ้าเลย นี่คุณ ฉันขัดบ่อเต่าสะอาดหมดแล้วนะตะไคร่น้ำหายหมดเกลี้ยงโอเคไหม
อะไรเนี่ยแค่นี้ก็บ่นแล้วเหรอ ลูกคนหนูก็เงี้ย นิดเดียวเหนื่อย วันๆกระดิกนิ้วเรียกแต่คนใช้
นี่คุณ เดี๋ยวฉันทำบุญให้น้องเต่าเพิ่มไปก็ได้ ฉันขอโทษนะน้องเต่า เฮ้ย นี่มันเหรียญ10ที่ฉันโยนลงไปในบ่อเต่านี่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคุณมั่วแล้วเหรียญมันหลายเหรียญ
จะไม่ใช่ได้ไงคุณฉันจำได้บนเหรียญเนี่ยมีปากกาเมจิกสีน้ำเงินเซ็นอยู่ คุณหลอกฉันเหรอ
ก็คุณแกล้งผมก่อนนะคราวที่แล้วคุณยิงเลเซอร์ใส่หน้าผมจนหน้าผมแดงแสบไปหมดเนี่ย
แล้วไงแต่นี่มันไม่ใช่นี่คุณ
เอ้ย
นี่
ใจเย็นๆ
งั้นขอตัวกลับก่อนนะคะ กลับกันเถอะขวัญนายนี่เอาเต่ามาหลอกฉันได้ไงหรอกนายกลับก่อนแล้วแกไม่เห็นเหรอแต่นั่นน่ะ
หากพรุ่งนี้ไม่มีอีกแล้วไม่มีอะไรที่เป็น
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
ดาวบนฟ้าเหมือนเดิมต่อให้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะกอดเธอเอาไว้ให้แสนนานนานจนกว่าแสงดาวจะดับลับลาและเลือนจากหายไป ไม่มีวันปล่อยมือ